สองสามศูนย์
สวัสดีครับ
หนึ่งเก้าหกสามแปดสาม
ทุกท่านครับ
ชื่อบัญชีวัดพุทธธรรมศรีเทพ
วันนี้ผมจะมาพูดถึงคุณหมอสุภชัย เขามาซ่อมบ้าน เขาไม่ซ่อมให้ผมหรอกนะครับ เขาซ่อมให้คนอื่น คนตาดีนะ ซึ่งหมดไปหลายหมื่นมาก ห้องผมจะพังอยู่แล้วครับ ไม่เชื่อลองลองลองดูนะครับ ผมก็ ฉะนั้นถือว่าการซ่อมบ้านครั้งนี้ไม่ได้ซ่อมให้ผมนะครับ ซ่อมให้คนตาดี แล้วก็เขาไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ด้วย เนี่ยลองดูนะครับ ประประตูจะพังอยู่แล้วครับ เขาเคยดูหมิ่นดูแคลนว่าผมจะรู้ได้อย่างไร ตาบอดแล้วจะรู้ได้อย่างไร ว่าประตูพัง เนี่ยครับ อันนี้คือห้องห้องผมนะครับ เนี่ยมันจะพังหมดแล้วครับ นี่ไม้ครับ มาเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยไม้จะพังหมดจะจะล้มอยู่แล้วนะครับ เขาซ่อมให้คนอื่นหมดไปหลายหมื่นครับ แต่เขาไม่ซ่อมให้ผม วันนี้ผมก็เลยบอกว่าไหนๆก็ไม่ได้ซ่อม ผมวันนี้ไม่มีสตางค์เลย ขอสักหนึ่งร้อยบาทหรือสองร้อยบาทเอาไว้กินข้าว เขาบอกไม่มี ทั้งๆที่มีครับ ผมก็เพิ่งเข้าใจนะครับ ว่าคนนับถือศาสนาคริสต์นี่ เป็นคนที่โกหกโดยสิ้นเชิง เนี่ยครับ ประตูห้องผมนะครับ เนี่ยไม้เนี่ยเห็นไหมครับไม้นะครับ ไม้นะครับ เนี่ย อืม ผมอยากจะบอกท่านทั้งหลายว่า คุณหมอสุภชัยเป็นคนที่ไม่ช่วยเหลือคนนับถือศาสนาเดียวกัน แต่กลับไปช่วยคนอื่นที่ไม่ได้ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ไม่ใช่เป็นลูกของพระเจ้า ผมกล้าพูดว่าผมเป็นลูกพระเจ้าครับ เพราะผมทำ YouTube ชื่อ DJ Krit แล้วมีวิดีโอเกี่ยวกับคำเทศนาไว้ สี่ร้อย ห้าร้อย วิดีโอนะครับ อืม ทีนี้ เดี๋ยวผมจะไปดูห้องคนที่เขาซ่อมให้นะครับ เขาไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์เลย แต่เขาซ่อมให้หมดไปหลายหมื่น คิดดูเองก็แล้วกันครับว่า คุณหมอสมชายนี่ลำเอียงแค่ไหน ผมทำ YouTube นะ ผมขออินเทอร์เน็ตนะ บอกช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ตหน่อย ไม่มีใครช่วยครับ จนกระทั่งผมโดนตัดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว นี่ถ้าไปเปิดก็ต้องจ่ายเขาประมาณเกือบเกือบหนึ่งหมื่นบาท ขอเท่าไหร่ก็ไม่มีใครช่วยออกแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มีใครช่วยออก แต่ผมก็ทำมาได้สองปี นี่ อันนี้ดูดูนะครับ อันนี้เป็นห้องคนที่เขาซ่อมให้ นี่ไม้เห็นไหมอย่างดีเลยไม่อัดหนาประมาณสิบมิลเนี่ย นะครับหนามันสิบมิล นี่ดูดูนะฮะไม้อัดหนาสิบมิลนี่นี่คือ เขาทำให้นะ มันน่าน้อยใจไหมครับอย่างนี้ เราเป็นลูกพระเจ้า พระเจ้าไม่ช่วยเราเลย คุณหมอสุภชัยก็เป็นคนที่
นีดโคยส์มีอยู่อย่าลืมใช้
รัก
ป้ายระวังใช้เป็นส่วนลด Without คลังวัสดุไม้ ประตูไม้เนื้อแข็ง รุ่น โอ เอ็น แอล ทุกรุ่น เลือกลาย ขนาด แปดสิบ by สองร้อยเซนติเมตร ประตูบ้าน ห้องนอน บานประตูสำเร็จ งานไม้แท้ ราคาถูก สลับเป็นกล้องหน้า ปุ่ม
นะครับ ดูนะครับนี่ไม้อัดเนี่ยอย่างดีเลยเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย สรุปคือครั้งนี้เนี่ย เขาไม่ซ่อมให้ผม ลูกพระเจ้า ถ้าผมรู้ว่า ทำไมล่ะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตก็ไม่ช่วยจ่ายให้ผม ขอเพียงร้อยสองร้อยบาทกินข้าวเพราะผมไม่มีตังค์เลย แล้วก็ขออีกร้อยบาทเอาไว้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตวันศุกร์ วันเสาร์ผมจะได้ ฟังพระคำของพระเจ้าได้ เขาไม่ให้ครับ ขอปุ๊บก็เดินหนีปั๊บเลย
ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป
คนของพระเจ้าไม่ใจร้ายจัง
เด่นเย็นนี้กันก่อนค่ะ
อย่างนี้ผมควรจะนับถือพระเจ้าต่อไปหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะเนี่ยครับ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อืม นี่เห็นไหมครับ ก็ปูพื้นให้อย่างดีเลยใช้ไม้อัดปูพื้นให้อย่างดีเลย แต่คนของพระเจ้าไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย คนของพระเจ้าไม่ได้อะไรเลยจริงๆครับ นี่ก็ทำห้องให้อย่างดีเลยเห็นไหมครับ แสดงว่าผมจะนับถือพระเจ้า ไปทำไมในเมื่อผมไม่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อ่านั่นแหละ คุณหมอไม่ได้ให้อะไรผมเลยนะตอนเนี้ย ทีซ่อมให้คนอื่นซ่อมได้เป็นหลายหมื่นผมไม่ต้องการหลายหมื่นหรอก ผมขอแค่ร้อยสองร้อยบาทเดินหนีเฉยเลย ผมหิวข้าวมากครับพี่น้อง ใครที่อยากจะช่วยผม เรื่องอินเทอร์เน็ตในการทำพระคำของพระเจ้าขึ้น YouTube
ทางด้านของพลเอกธนาธนา
นะครับ
การบริหารกได้แสดงความห่วงใย
ผมชื่อกฤติธีครับโอนมาช่วยกันหน่อยเถอะนะครับนึกว่าสงสารผม นึกว่าให้ผมได้ทำงานเพื่อพระเจ้าครับ บัญชีธนาคารกรุงไทยครับ เลขบัญชี สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ หกเก้าเจ็ดศูนย์แปด ครับ อีกครั้งนะครับ ธนาคารกรุงไทยชื่อกฤตติที หมายเลขบัญชี สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ หกเก้าเจ็ดศูนย์แปด ครับ ผมเลิกขอคุณหมอแล้วครับ เพราะว่า ตอนนั้นผมขอวันจันทร์ วันศุกร์ผมยังไม่ได้ตังค์เลย ผมหิวข้าว ผมต้องกินข้าวเปล่ากับน้ำปลาพริก คิดดูเอาเองก็แล้วกันครับ ว่าคุณหมอใจร้ายขนาดไหน ถือกับข้าวมาให้บางที ไม่บางทีแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะบูด สงสัย ลูกของพระเจ้ากินของบูดบูดก็พอประมาณนั้น ส่วนคนอื่นนับถือศาสนาอื่น เขาทำห้องให้อย่างดีเลยครับ นี่ ดูห้องผมนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูห้องผมนะครับ จะพังอยู่แล้วครับ เขายังไม่ซ่อมให้เลย ทำไมเขาไม่ช่วยเหลือลูกพระเจ้าบ้างล่ะ เออ ทำไมไม่ช่วยเหลือลูกลูกพระเจ้าบ้าง ที่คนอื่นน่ะช่วยจังเลย หลายหมื่นด้วยนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ใครเจอหน้าคุณหมอ ช่วยกันต่อว่าคุณหมอหน่อย ทีลูกของพระเจ้าเราไม่ช่วย ทำ ทำไมคนศาสนาอื่นกลับช่วยเป็นหมื่น ค่าอินเทอร์เน็ตผมไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอเลย นะครับ ถ้าใคร คิดว่าผมทำดี ทำอินเทอร์เน็ตขึ้นมา รวบรวมวิดีโอของพระเจ้า ก็โอนสตางค์มาช่วยผมหน่อย แล้วแต่ครับจะช่วยเท่าไหร่ก็ได้ โอนมาได้ที่ธนาคารกรุงไทยครับ ชื่อบัญชีนายกฤตติทีชาวช่างเหล็ก เลขบัญชี สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์
ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงของนิทานเดินต้ากันค่ะ
หกเก้าเจ็ดศูนย์แปด อีกครั้งนะครับ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี นายกฤตติทีชาวช่างเหล็ก เลขบัญชี สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ หกเก้าเจ็ดศูนย์แปด คุณหมอเป็นคน หลอกให้ผมไปโดนตัดขา คุณหมอเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล เป็นคุณหมอที่ใช้ไม่ได้ ด่าผมไว้หลายหลายคำไว้เยอะมาก ต่อไปผมจะไม่มีความศรัทธาในคุณหมออีกแล้ว ลูกพระเจ้าไม่ช่วยแต่ไปช่วยคนอื่น แย่มาก ขอขอบคุณเพื่อนๆครับ อย่าลืมช่วยผมหน่อยนะครับ โอนสตางค์ให้ผมทานข้าวกันบ้างนะครับ ผมไป ผมไม่มีสตางค์เลย ครับผม จะได้มีตังค์จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต มีสตางค์ซื้อข้าวทานครับ ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
เวลาการบันทึก เวลาการบันทึก ปิดไฟแรก ซูม ศูนย์จุดห้า เลือกแล้ว ซูม ซูม สอง ปุ่มจะภาพปุ่ม พักปุ่ม หยุดการบันทึก ปุ่ม